อู้หูสวัสดีครับพบกับมังกรทีวีนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือพี่ไข่ดำนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวครับ
นี่วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไป ดูไปหาไปไปเจอกับหญ้าที่มหัศจรรย์ครับ ชื่อว่าหญ้าไมยราบนั่นเองนะครับผม หญ้าไมยราบพอแล้วเรามันจะมีคุณสมบัติอะไร แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมากเท่าไหร่นะครับ ผมก็รู้แค่มันแตะแล้วหุบได้นะครับผมเดี๋ยวเราผมจะพาไปดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูตรงนู้นเลยนะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ผมตอนเที่ยงครับ ดอกมันจะหุบนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาถ่ายซ่อมตอนเช้านะครับ ผมมันจะดอกมันจะบานนะครับ นี่ นี่ดูนี่ เดี๋ยวผมจะทำอะไรพิเศษให้ดูนะครับ ผม นี่ดูนี่นะครับ ต้นนี้เลยต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ พอแตะนะครับเห็นไหมครับ มันจะหุบเลยนะครับ ผม นี่หุบเลย แต่มันมีหนามนะครับ นี่เราก็จะเก็บใบต้มกินด้วยนะครับมันกินได้นะครับ ผม อู้เล่นสนุกมากเลยอู้หู หุบกันหมดเลย
อืม
มีหนามด้วยนะครับ
โดนแล้วมังกรโดนหนามแล้ว
มังกรทีวีนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายหญ้าไมยราบนั่นเองนะครับ ภาษาใต้ก็คือ
ย่าย่าครับครับ
นะครับนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ ตอนนี้ตอนที่เราบอกว่าถ่ายซ่อมตอนนี้
เอ้า
ก่อน แขกรับเชิญนะคะ ก็คือพี่ไข่ดาวเหมือนเดิม แล้วก็พี่คิงนะครับ มาใหม่เลยนะครับ ผมแล้วก็แล้วก็นี่เราจะมาถ่ายหญ้าทับตอนนั้นนะครับ ที่เราบอกว่าถ่ายซ่อมนะครับ ตรงนี้มีดอกเยอะมากเลยแล้วมาถ่ายตอนเช้ามากเลยนะครับ นี่ตรงนี้มีดอกเยอะแล้วก็มีผึ้งด้วยนะครับ
เลือกไม่พอเรายังไม่ตื่น
แล้วก็มันก็สามารถเตะแล้วมันก็หุบได้ด้วยนะครับ ตอนนี้พี่คิงนะครับกำลังเตะนะครับ มันจะหุบได้นะครับ แล้วก็ มันเป็นสมุนไพรนะครับ เอามาต้มกินได้
แตะเยอะๆเลยลูก แตะเยอะๆเลยลูก โชว์หน่อย อ่ะ
ระวังหนามทิ่มด้วยนะ ตรงนู้นใบใหญ่สิตนะเออ
มังกรทีวีชาแนล
ตอนนี้นะครับผมได้ไม้มาแล้วนะครับแล้วผมจะลองแตะไกลๆนะครับเพราะว่าเอามือไปแตะไม่ได้นะครับเอ้ยมดกัด
โอ้ย
เรามือแตะไม่ได้นะครับเพราะมันจะเอาหนามแท่งตรงที่มันลึกๆนะครับผม นี่นี่ ก็จะหุบเลย เตะให้หมดสวนเลยนะครับ
หยุดก่อน
ก่อนเตะลักษณะใบมันจะอ้าอย่างนี้นะครับผมพอเตะนะครับมันก็จะหุบนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองเตะให้ดูนะครับ นี่มันก็จะหุบลงไปเองนะครับ
แตะอีก
ตรงนี้ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ นะครับผม ตรงนี้ ครับหมดเลย นอกจากหญ้าฮับนะครับเป็นเอ้ยหญ้าไมยราบนะครับในภาษาใต้ก็คือหญ้าฮับนะครับนอกจากมันจะเตะและหุบได้นะครับมันก็จะมีสิ่งที่สวยงามนะครับแล้วก็มี เอ่อคุณสมบัติสี่สองอย่างผมจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรผมจะให้เลยว่าแค่มันแก้เบาหวานมันแก้เบาหวานแล้วก็ไม่ใช่มันแก้ความดันแล้วก็มันแก้เซลล์ลมพิษด้วยนะครับผมผมจะได้แค่สองอย่างโอเคนะแล้วก็ มันก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับที่ทำได้ตั้งสี่สิบสองอย่างเลยนะครับผมผมขอตัวไปเล่นกับเพื่อนแล้วนะครับ เพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปโหลดแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย